วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำปลาทอดนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกปลาสร้อยนะคะ ที่เราได้จากการที่พ่อโจไปดักมานะคะ นี่นะคะแม่ขวัญก็เอามาหมักใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมสับพริกไทย แล้วก็ใส่กับแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วนะคะคลุกเคล้าเข้าไปใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะรอน้ำมันเดือดเดี๋ยวเราก็เอาลงหม้อได้เลยนะคะ นี่นะคะ ลงไปเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ นี่ ตัวที่สองนะคะ นะเดี๋ยวพอดีถ่ายไปด้วยนะคะ จับกล้องไปด้วยนะคะ มันก็ภาพอาจจะ ยกเยกยกเยกนิดหน่อยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะก็ทอดลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวหน่อยแล้วเราค่อยพลิกนะคะ นะคะ เช้าๆนะคะ กินปลาทอดร้อนๆนะคะ กับน้ำปลานะคะ น้ำพริกน้ำปลานะคะ จะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ รอสักพักนะคะ ให้เหลืองกรอบนะคะ ตัวปลาเราก็จะบั้งบั้งบั้งนิดนึงนะคะ เพราะว่ากันก้างนะคะบั้งแบบถี่ๆเลยนะคะ เราก็จะได้กินทั้งตัวนะคะ ได้ สบายๆนะคะ ไม่มีพวกก้างแซมอะไรเยอะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พอเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็พลิกนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆพลิกนะคะ ถ้ามันยังไม่ค่อยเซ็ตตัวเท่าไหร่มันก็จะติดกระทะนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยว เอาตะหลิวมาดีกว่านะคะนี่ มาพลิกนะคะ นี่นะคะ เราพลิกก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
นะคะเราก็เริ่มพลิกแล้วนะคะ ใช้ตะหลิวพลิกนะคะนี่ ก็จะติดกระทะนิดหน่อยนะคะ แต่รับรองค่ะว่ากรอบอร่อยแน่นอนนะคะนี่ แล้วเราเอามาทอด ทานกันนะคะ นี่นะคะ พลิกแล้วนะคะ นี่ ช่วงแรกๆ นะคะ เราก็จะพลิกนะคะ นะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ให้กรอบกว่านี้นะคะ แล้วก็ทานได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ และให้อีกฝั่งหนึ่งกรอบนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ นี่นะคะ ยามเช้านะคะ ทอดสุกใหม่ๆ นะคะ กินกับข้าวร้อนๆ อุ่นๆ ร้อนๆ นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ กับเมนูปลาทอดนี้นะคะ นะ เอาไปทำกันที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็เมนูปลาก็จะเป็นเมนูที่เราสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ปลาเยอะในช่วงวันฝนตกนะคะ นี่แหล่งอาหารของเราก็จะเกิดมานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เริ่มจะได้ที่แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอาออกแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญจะเอาออกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปรับประทานกันนะคะ นี่เลยนะคะ หอมมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราหมักด้วยกระเทียมนะคะ พริกไทยด้วยนะคะ ก็นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะ วันนี้ก็แม่ขวัญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ กับคลิปปลาทอดนะคะ กระเทียมวันนี้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ กับปลาทอดกระเทียม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอข้าวสวยร้อนๆ สักจานเถอะนะคะ อย่างนี้นะคะ ไปละค่ะ